อาร์มครับน้องอาร์ม
บ่าวสาวคู่ต่อไปป่ะนี่
ครับว่า
ดื้อ ดื้อ โปวดโพดเนาะเจ้าคือปากแดงกว่าน้อง อุ้ย อุ้ยแม่เจ้าสาวอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้แม่เจ้าสาวอันนี้พ่อเจ้าสาวจ้า อาจารย์สวัสดีค่ะอันนี้ปู่เจ้าสาวอันนี้คู่ต่อไปเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวเราจัดผู้ที่ทำหน้าที่ในการถือพานต่างๆ เสร็จเรานะครับใครที่อยู่ในขบวนขันหมากทั้งหมดนะครับ
พ่อนาบอกว่า มงคลสมรสหมู่ได้ไหม
เราจะลงไปที่ด้านล่างนะครับ เพื่อจะตั้งขบวนและแห่ขึ้นมาจากด้านล่างนะครับ
เราบอกว่าแต่งงานที่เดียวพร้อมกันหลายๆคู่ได้บอแล้ววะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ท่านใดที่จะมาในขบวนนะครับ
เออ ฮะ
ไปรอที่ด้านล่างได้เลยนะครับ
อ้า ก็ได้เด้อล่ะ
เสียงกลองยาวอยู่ด้านล่างแล้วนะครับ
เออ
เราจะได้เป็นสักขีพยานคนสำคัญนะครับ
เออก็น่ารักกันยัง กวด
ที่มาพร้อมกับในขบวนขันหมากอีกด้วยนะครับ
น้องก็น่ารักวันนี้ก็ทำเอาพี่เสียอาการ เอาเจ้าคือบอกเขียนคิ้ว
ขอเพื่อนๆนะครับทานมะพร้าวหนึ่งคู่ครับชายหญิงมาได้เลยนะครับ
ทำไมไม่เขียนคิ้วบ้าง
ต้องบอกว่าวันนี้มีแขกผู้มีเกียรติหลากหลายท่านมากๆนะครับรวมไปถึงน้องๆนะครับในทีมงานของทีมงานศิลปินหมอลำ
อ๋อหนูมือไม่ว่างเลย โอเค
ใจเกินร้อยนะครับที่มาร่วมกันด้วย
เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวนะคะ